อุทกภัยที่สะเดาเองก็ถือว่าหนักหนาสาหัสค่ะฝนตกหนักต่อเนื่องลำคลองหลายสายเอ่อล้นและมีน้ำไหลบ่าเข้าท่วมหลายพื้นที่หลายจุดรถสัญจรไม่ได้แล้วในขณะนี้นะคะการสื่อสารสัญญาณโทรศัพท์ก็ขัดข้องเป็นช่วงๆทำให้การติดต่อสื่อสารเป็นไปอย่างยากลำบากล่าสุดวันนี้เฉพาะที่อำเภอสะเดาก็มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ หก ตำบล สามสิบเจ็ด หมู่บ้านมีประชาชนผู้ประสบอุทกภัยกว่า สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า คน จุดที่หนักๆเลยของตำบล อำเภอสะเดาก็คือที่ตำบลปริกตำบลทุ่งหมอและตำบลพังลาประชาชนติดค้างภายในบ้านเรือนหลายจุดระดับน้ำสูงมากจริงๆค่ะและเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปในพื้นที่ให้การช่วยเหลือได้อย่างยากลำบากนะคะเพราะปัญหาก็คือน้ำไหลเชี่ยวน้ำสูงเรือเนี่ยก็เข้าไปไม่ได้ถ้าเป็นเรือเล็กๆจุดวิกฤตที่ระดับน้ำสูงมากๆก็จะมีคลองสองพี่น้องตำบลท่าโพคลองอูตะเภาตำบลพังลาและคลองบ้านน้ำลัดตำบลสำนักแต้ว บ้านเรือนของประชาชนถนนหลายเส้นได้รับผลกระทบ ขณะเดียวกันในพื้นที่ต้นน้ำในตำบลประดังเบซาและสำนักแต้วก็ยังมีน้ำที่ไหลมาสมทบในพื้นที่อำเภอสะเดาอย่างต่อเนื่องแนวโน้มระดับน้ำในจุดนี้ยังเพิ่มสูงขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาสั่งการให้ นายฤชนัทพลรัตน์นายอำเภอสะเดาแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนย้ายของขึ้นที่สูงจัดตั้งศูนย์พักพิงรองรับผู้ประสบภัยซึ่งขณะนี้ก็มีหลายคนที่ออกจากบ้านเรือนของตนเองมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงแล้วจำนวนหนึ่ง ขณะเดียวกันยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยทหารและตำรวจตระเวนชายแดนในการช่วยเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่น้ำลึกและกระแสน้ำแรงย้ำให้ทุกหน่วยงานติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและช่วยเหลือประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ